Koptelefoon op.
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดอัน ห่อ อิหยังก็
Tortilla.
Tortilla เพิ่นว่า อิหยังบ่พี่น้อง มีไก่มีผักมีอิหยังลองซิมเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับเขาวเขาเฮ็ดให้กินก็เลยกินนะ กินนำเขา อืม ลูกชายเขาหัวขวนแม่เว้าบ่ถือ
Oh.
แซ่บเด้อพี่น้อง มันมีไก่นำ
Mama een filmpje maken.
Huh?
Mama een filmpje maken.
Ja.
Over de... Oh.
Dat moet echt waar zetten.
Het is echt van Minecraft. Oh.
เดี๋ยวยาเสือ
Ik weet het. Oh.
แซ่บ
We gaan eerst de liefst auto kijken, door.
Nou, dan kan je het eruit zetten.
Dan doe maar zetten. Eerst kijken.
การอยู่นี่หนาว
Ja, daar gaat YouTube
Wat ga je nou?
dingen halen. Ja, is
Dan pakken die langs de auto, trekt ze achter de op de weg zetten.
gras op de weg, niet op het gras.
Dat is wel.
Dat is toch haar. Wat?
แซ่บพี่น้อง
Wait a minute. Godverdomme.
เขาเห็นเนี่ยคนละห่อ ถ้าสิว่าแพนเค้กก็ได้แล้วค่ะพี่น้องแพนเค้กบ่ แพนเค้กกันอกนะ แพนเค้กอะแต่ว่าเป็นเนื้อข้างในอะ เนื้อไก่ เนื้อไก่เนื้อผักว่าเนื้อไก่เนื้อผัก
ห่อ Tortilla
ไก่ผัก แล้วก็เพิ่นเอาไปย่าง แล้วเพิ่นก็เอาไปย่างย่างแล้วก็ มันสิมีชีสเนาะค่ะมีชีสมีผักมีซอส นี่แหละค่ะ ไหม
Normal. Oh, nou.
Zoals nou? แซ่บของเพิ่นอยู่เลยพี่น้อง พอเลย3 อันค่ะ
Oh, ben ik er weg? Moet ik gewoon snel even sneeuw?
นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเสียงดังปึงปังปึงปังเนี่ยแม่ถ่ายคลิป
Zo, daar ligt een sneeuw op het gras.
นี่เป็นบ้าวล่ะค่ะถั่วแม่เบิด
Kom maar daar wel.
มื้อนี้ฝนโอ้มื้อนี้หิมะตกเลยพี่น้อง บ่หลายดอกหน่อยนึง หนาว แผ่นอัน แพนเค้กนั่นล่ะค่ะ เพิ่นเอามาห่อ อยู่นี่เขาจะไม่ขายเนาะ นะเอามาดูดิ ไอ้ซอง แผ่นน่ะซองน่ะลูกถุงมันน่ะ Snack day ใช่ไหมเหรอ Snack day merk op zo.
Ja.
Dat is muur snijden.
หมดแล้วพี่น้องอิ่มพอดี <laughs> ก้อนบางใหญ่นึงเนาะ เขาเฮ็ดให้คนละแผ่นคนละแผ่นค่ะ ลูกชายใหญ่สองแผ่นนี่ล่ะค่ะสองแผ่นซ้ำของแม่กินนี่เนาะผู้เพิ่นนั่งอยู่หั่นน่ะ อันลูกชายน้อยน่ะครึ่งนึงค่ะเอาให้พ่อครึ่งนึงเจ้าของกินครึ่งนึงเพิ่นเองผู้เพิ่นเฮ็ดก็คนละห่อนึงแต่เพิ่นน่ะห่อบ่แม่นน้อยๆได้ค่ะอยากเจ้าของอยากกินหยังใส่ใส่ใส่เนาะ ก็เฮ็ดให้แม่นำอันนึงเนาะ แซ่บของเพิ่นแล้วมาแลงค่ะ แม่ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวค่ะมื้อนี้แม่ขอพักมื้อนึงเนาะ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ <coughs> นะคะคลิปนี้ไว้แค่นี้ละค่ะพี่น้องจ้ามาทักทายเนาะขึ้นฮอดคือถึงเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องจ้าที่เขามารับมาชม ฝากไว้เด้อค่ะคลิปนี้ถ้ามักก็ได้เนาะค่ะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ Nang Mew นะคะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะกะ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะตอนนี้หนาวฮอลแลนด์นะตอนนี้หิมะตกจ้ะหิมะตกตอน5 โมงพอดีเลย5 โมง5 โมงแลงจ้ะ5 โมงแลงกับหิมะตกพอดีเนาะกะ ขอบคุณหลายๆค่ะไปละค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง